กู้รหัสผ่าน Facebook ใน สาม นาที อัปเดตปี สองพันยี่สิบสาม เข้า Facebook ได้อยู่แล้วแต่ว่าเราจำไม่ได้ว่ารหัสผ่านคืออะไร เราก็รีเซ็ตมันซะเลย เราไปล็อกอินค้างไว้ที่ไหน อาจจะเป็นร้านเน็ต อาจจะเป็นมหาลัย อาจจะเป็นโรงเรียนนะครับ มันจะถูก logout ทั้งหมดเลยนะครับ เราเพิ่งลงแอป Facebook ใหม่นั่นเอง หรือว่าเปลี่ยนมือถือใหม่นะครับ แล้วเราลืมรหัสผ่านนะครับ เราจะทำยังไงนะครับ ก็จะเข้ามาในบัญชี Facebook แล้ว โอ้โห ง่ายไหม แค่นี้เอง เพราะฉะนั้นใครลืมรหัสผ่าน มีวิธีกู้แบบนี้ง่ายๆนะครับ กู้รหัสผ่าน Facebook ใน สาม นาที อัปเดตปี สองพันยี่สิบสาม อยากรู้กันแล้วใช่ไหม แต่ก่อนอื่นหมุนโทรศัพท์เป็นแนวตั้ง จิ้มปุ่มติดตาม เราไปดูกันเลย สวัสดีครับ พูดจาประสาอาร์ตครับ คลิปนี้นะครับพี่อาร์ตจะมาแชร์วิธีการกู้รหัสผ่านหรือรีเซ็ตรหัสผ่าน Facebook นะครับ อัปเดตปี สองพันยี่สิบสาม พี่อาร์ตแบ่งเป็นสอง part นะ part แรกคือเราเข้า Facebook ได้อยู่แล้ว แต่เราจำไม่ได้ว่ารหัสผ่านของเราคืออะไรวะ เราไปรีเซ็ตรหัสผ่านกันนะครับ ส่วน part ที่สองนะครับ คือกรณีที่เราติดตั้ง Facebook ใหม่ หรือว่าลงแอป Facebook ใหม่ แล้วเราลืมว่ารหัสผ่านเราคืออะไร อ่า อันนี้หลายคนน่าจะติดเนาะ อยู่ part ที่สองนะ ไปไปดูกันทีละ part part ที่หนึ่งก่อนเนาะ อย่างที่พี่อาร์ตบอกไปเมื่อกี้คือ part ที่เราเข้า Facebook ได้อยู่แล้ว แต่ว่าเราจำไม่ได้ว่ารหัสผ่านคืออะไร เราก็รีเซ็ตมันซะเลย อย่าลืมนะ ใครจำรหัสผ่านไม่ได้จริงๆอ่ะไปรีเซ็ตไว้นะครับ หรือว่าใครที่ใช้ Facebook แต่จำรหัสผ่านได้ก็รีเซ็ตสักทุก สาม เดือน หก เดือนก็ได้ อย่าไปให้มันปล่อยให้มันนานๆนะครับ มีโอกาสโดนคนที่คุณคุ้นเคยเข้ามาใช้แล้วก็แฮ็กไปได้เนาะ อันดับแรกนะครับ ทุกคนเปิดบัญชี Facebook ของตัวเองขึ้นมานะครับ นี่จะเห็นข้างๆนี้นะครับ แล้วกดที่แฮมเบอร์เกอร์เมนูนะครับ ที่เป็นรูปขีดสามขีดด้านบนนะครับ จิ้มไปเลย แล้วมันก็จะเป็นหน้าจอแบบข้างๆนี้ ลากลงมาข้างล่างนะครับ เห็นรูปฟันเฟืองไหม การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวจิ้มเลยครับ ระเบิดลงมา แล้วเข้าไปที่เมนูรูปคนหัวเหม่งนะครับ การตั้งค่าจิ้มเลย โอเค เข้ามาในนี้แล้วเนาะ ด้านบนเห็นรูปแว่นขยายไหม เราค้นหาได้เลยนะครับ ก็ไม่ต้องไปนั่งหาว่าเมนูมันอยู่ตรงไหน เพราะ Facebook มันเปลี่ยนเมนูบ่อยมาก จิ้มที่แว่นขยายนะครับ แล้วก็ search คำว่ารหัสผ่านนะครับ เอาแค่รหัสก็พอละ ด้านบนเห็นไหม เปลี่ยนรหัสผ่านจิ้มเลย ง่ายไหม โคตรง่ายเลย ใช้ค้นแบบนี้ดีละ เขาจะให้เลือกบัญชีเนาะ พี่อาร์ตอะ เครื่องนี้มีหลายบัญชี มันก็เลยต้องเลือกบัญชี บางคนอาจจะเข้าไปได้เลยนะครับ อ่า เลือกบัญชีไป บางคนอาจจะเหมือนของพี่อาร์ตนะ เข้ามาแล้วเนาะ ด้านบนคือใส่รหัสผ่านปัจจุบัน สองอันล่างคือใส่รหัสผ่านใหม่ ก็ลืมรหัสผ่านปัจจุบันนะถึงต้องเข้ามาเมนูนี้อ่ะ ยังจะให้ใส่อีก ข้างล่าง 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 ลืมรหัสผ่านของคุณใช่ไหม จิ้มเลยครับ เขาจะให้เราเลือกนะครับว่าเราจะรับรหัส โอ ที พี จากช่องทางไหนคือรหัสที่ใช้ยืนยันว่าเป็นเราจริงๆนะครับ ของพี่อาร์ตมีเยอะมาก จริงๆไม่ได้เยอะหรอกมันมีซ้ำกัน มีเบอร์โทรศัพท์นะครับ แล้วก็มีอีเมลที่ผูกไว้กับ Facebook อันนี้อ๋อใครยังไม่ผูกเบอร์โทรศัพท์ ใครยังไม่ผูกอีเมลไปผูกก่อนนะ เบอร์โทรกับอีเมลสองอย่างเลยนะ เพราะว่าเรามีโอกาสเปลี่ยนเบอร์สูงมาก ส่วนใหญ่ทุกคนมีเบอร์มงคลมาใหม่เราก็จะเปลี่ยนเบอร์ใช่ไหม เพราะฉะนั้นอีเมลอ่ะไม่ค่อยเปลี่ยนกัน ไปผูกไว้ด้วย เป็นอีเมลที่เราเข้าใช้ได้จริงๆนะ ใช้บ่อยๆด้วย แล้วเราก็เลือกที่อีเมล <laughs> ทำไมเลือกอีเมล บางทีถ้าเราเลือกเบอร์โทรศัพท์นะครับ บางค่ายตอนนี้เขาเริ่มบล็อก พวก เอส เอ็ม เอส จากโซเชียล หรือว่า เอส เอ็ม เอส จากแหล่งที่ไม่เชื่อถือ หรือแหล่งที่แบบหวาน เอส เอ็ม เอส นะครับ บางที เอส เอ็ม เอส ของ Facebook ก็จะโดนบล็อกไปด้วยเนาะ อันนี้เขาช่วยเรากรณีที่ใครส่งลิงก์นู่นนี่นั่นมาแล้วดูดเงินจากโทรศัพท์นั่นแหละ เพราะนั้นเลือกเป็นอีเมลชัวร์สุดนะครับ พี่อาร์ตเลือกอีเมลแล้วนะ แล้วกดดำเนินการต่อ อ่า โอ ที พี หกหลักถูกส่งไปที่เมลแล้ว เดี๋ยวเราไปดูที่เมลกัน ฟุ๊บ ฟุ๊บ อ่า กระโดดมาที่อีเมล เห็นข้างๆไหม Facebook ส่ง โอ ที พี มาแล้วนะครับ เป็นอยู่ในกรอบเลย เขาเน้นแบบให้เรากลัวเรามองไม่เห็นนะ Copy ไปเลย อ่า คัดลอกนะครับ แล้วกลับไปที่ Facebook ฟุ๊บ กลับมาที่ Facebook แล้วนะครับ แปะ โอ ที พี เมื่อกี้ไปเลย ปึ๊บ อ่า แล้วกดดำเนินการต่อครับ แค่นี้เอง เราก็ป้อนรหัสผ่านใหม่ได้เลยนะครับ รหัสผ่านที่มันแข็งแรง แล้วก็ไม่โดนแฮ็กง่ายๆนะครับ คือมีตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวใหญ่ มีตัวเล็ก มีตัวเลข แล้วก็อักขระพิเศษนะครับ ทั้งหมดรวมกันตั้งแต่ แปด ตัวอักษรขึ้นไป ใครงง ใครกลัวตั้งแล้วลืมอีกนะครับ ก็พี่อาร์ทำคลิปไว้แล้ว วิธีการตั้งรหัสผ่านให้ปลอดภัยและไม่ลืม เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ข้างบน แล้วก็ทิ้งลิงก์ไว้ที่รายละเอียดวิดีโอคอมเมนต์ปักหมุดด้านล่างด้วยนะครับ เดี๋ยวพี่อาร์ใส่รหัสผ่านแป๊บ
Few moments later.
อ่าใส่รหัสผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ ข้างล่างเห็นไหมที่มันมี checkbox อ่ะ ก็บอกว่าให้นำฉันออกจากบัญชี Facebook ในที่อื่นๆ ถ้าใครมารีเซ็ตเพราะว่าอาจจะมีคนเข้าบัญชี Facebook เราที่อื่นแล้วเราสงสัยเรารีบเข้ามาเปลี่ยนรหัสผ่านนะครับ ติ๊กตรงนี้ด้วยเนาะ เราไปล็อกอินค้างไว้ที่ไหน อาจจะเป็นร้านเน็ต อาจจะเป็นมหาลัย อาจจะเป็นโรงเรียนนะครับ มันจะถูก logout ทั้งหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่แอบใช้บัญชีเราอยู่ ก็จะโดน logout ออกไปด้วย แล้วก็ใช้อีกไม่ได้เลย เพราะว่าเราเปลี่ยนรหัสผ่านใหม่แล้ว ติ๊กไปเลยนะครับ กดถัดไป เรียบร้อยนะครับ เข้ามาอยู่ในบัญชี Facebook เราได้ตามปกติ บัญชีนี้พี่อาร์ตทำมาเพื่อเอาไว้ทำให้พวกเราดูในช่องเนาะ ไม่ต้องเพิ่มเพื่อนเข้ามานะครับ ต่อไปเป็น part ที่สองนะครับ เราไม่ได้เข้าบัญชี Facebook อยู่แล้ว หมายถึงว่าเราเพิ่งลงแอป Facebook ใหม่นั่นเอง หรือว่าเปลี่ยนมือถือใหม่นะครับ แล้วเราลืมรหัสผ่านนะครับ เราจะทำยังไงนะครับ หน้าจอมันจะขึ้นข้างๆแบบนี้นะครับ ก็คือเราลงติดตั้งใหม่นะครับ มันก็ขึ้นมา ถ้าเกิดเป็นตัวเดิมแล้วเราไป logout อ่ะ มันก็จะมีบัญชี default ขึ้นมาให้แบบนี้แบบนี้เห็นป่ะของอาร์ตอาร์ตพูดจาภาษาอาร์ตนี่คืออันเดิมนะพี่อาร์ต logout ออกมา แต่ถ้าใครลงแอปใหม่จริงๆอ่ะมันจะไม่มีอันนี้นะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่อาร์ตทำวิธีการที่ไม่มีบัญชีค้างอยู่ในตัวแอปเลยเนาะพี่อาร์ตไปที่เข้าสู่ระบบด้วยบัญชีอื่น แต่ถ้าใครมีค้างอยู่แล้วจะใช้นะกดไอ้ตัวสีน้ำเงินข้างบนได้เลยนะครับ อันนี้จะได้เหมือนกันเนาะพอเข้าสู่ระบบแล้วนะครับ ก็จะให้ใส่หมายเลขเบอร์โทรศัพท์ หรืออีเมล เมื่อกี้จำได้ไหมที่แม่บอกว่าไปผูกเบอร์โทรกับอีเมลเอาไว้นะครับ เอามาใช้ในเหตุนี้นั่นเองนะครับ เป็น username ของ Facebook ไปเลยนะครับ ส่วนรหัสผ่านเราจำไม่ได้ เราเลือกข้างล่างนะครับ รับความช่วยเหลือในการเข้าสู่ระบบจิ้มเลย เข้ามาแล้วนะครับ เขาจะให้เราค้นหาบัญชีเราก่อน ค้นหาด้วยเบอร์โทรศัพท์ก็ได้ ค้นหาด้วยอีเมลก็ได้ ถ้าใครจะใช้อีเมลค้นหานะครับ ข้างล่างนะครับ ค้นหาด้วยอีเมล เมนูเห็นไหมจิ้มเลย อ่า เราเปลี่ยนเป็นค้นหาด้วยอีเมลแล้ว เดี๋ยวพี่อาร์ตใส่อีเมลแป๊บ
Few moments later.
อ่าพี่อาร์ตใช้เมล artberry จุด test at gmail ดอท com นะครับ ไม่ต้องส่งเมลมานะครับ เมลนี้ก็ไม่ได้ใช้เหมือนกัน เอาไว้สำหรับทำให้พวกเราดูนะครับ กดค้นหาบัญชี เจอแล้ว ใครค้นหาไม่เจอแสดงว่าเมลอ่ะไม่ถูก โอเคป่ะ อยากรู้ว่าเมลตัวไหนที่ใช้ผูกกับบัญชี Facebook นะครับ ไปทุกเมลที่เรามีค้นหาคำว่า Facebook ถ้าเจอเมลที่ Facebook ส่งมาให้บ่อยๆอ่ะ ก็คือเมลนั้นแหละ ใช้ในการผูกบัญชี Facebook เพราะ Facebook จะพยายามส่งหลายๆอย่างมาให้เรานะครับ ใช้เมลนั้นมาค้นหาได้นะครับ อ่า ถ้าค้นหาเจอกันแล้วนะครับ ก็ดำเนินการต่อ เขาบอกว่าใส่รหัสยืนยันบัญชีของคุณนะครับ รหัสนี้จะถูกส่งมาที่อีเมล เมื่อกี้เราเลือกช่องทางอีเมลแล้วมาค้นหาใช่ไหม รหัสมันก็จะส่งมาที่อีเมล ถ้าเลือกเบอร์โทรแล้วค้นหารหัสจะถูกส่งไปที่ เอส เอ็ม เอส ของเบอร์มือถือนะครับ อ่า เราไปดูที่อีเมลกัน ฟึบ ฟึบ กลับมาที่อีเมลแล้วนะครับ รหัส โอ ที พี ถูกส่งมาที่เมลแล้ว เหมือนเดิม เขาจะวงกรอบไว้เลย กลัวเรามองไม่เห็นว่าอยู่ตรงไหนนะครับ เรา copy ไปเลยนะครับ แล้วกลับไปที่ Facebook ฟึบ ฟึบ กลับมาที่ Facebook แล้วนะครับ เอารหัสเมื่อกี้นี้ แปะไปเลย อ่า เรา copy มาแล้ว เราไม่ต้องมานั่งจำนะครับ แปะไปเลย แล้วกดดำเนินการต่อ เขาจะให้เราสร้างรหัสผ่านใหม่นะครับ เราก็ใส่สร้างไปเลยนะครับ รหัสผ่านใหม่ วิธีการตั้งรหัสผ่านให้มัน strong ให้มันแข็งแรงแล้วไม่มีใครมาแฮ็กเราง่ายๆนะครับ ภาษาอังกฤษตัวใหญ่ ตัวเล็ก ตัวเลข แล้วก็อักขระพิเศษ สี่ ประเภทนะครับ ให้มันได้ แปด ตัวอักษรขึ้นไปนะครับ ใครงง ใครกลัวตั้งแล้วลืม ใครกลัวตั้งยากไปจำไม่ได้นะครับ พี่อาร์ตทำคลิปไว้นะครับ วิธีการตั้งรหัสผ่านให้ปลอดภัยและไม่ลืมนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ที่รายละเอียดวิดีโอ แล้วก็คอมเมนต์ปักหมุดเนาะ เดี๋ยวพี่อาร์ตใส่รหัสผ่านแป๊บ
Few moments later.
โอเค ใส่รหัสผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ ข้างล่างตรงที่มีรูปให้เราติ๊กนะครับ ออกจากระบบอุปกรณ์อื่นๆ เลือกตัวเลือกนี้หากบุคคลนั้นไม่ใช่บัญชีของคุณ บางทีถ้าแปลเป็นไทยมันก็จะงงๆ <laughs> คือกรณีที่เราไปล็อกอิน Facebook ค้างไว้ที่ไหน อาจจะเป็นที่โรงเรียนที่มหาลัยที่ทำงานนะครับ แล้วเราลืมเราไม่รู้นะครับ ถ้าติ๊กตรงนี้พอเปลี่ยนรหัสผ่าน กดปุ่มสีน้ำเงินดำเนินการต่อทุกที่จะถูกล็อกเอาท์ออกหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราสงสัยว่าใครใช้บัญชีของเราอยู่ที่ไม่ใช่ตัวเราติ๊กตรงนี้ไปเลย ก็ล็อกเอาท์ไปเลย ถ้าสมมุติเป็นตัวเราจริงๆนะครับ เราค่อยไปล็อกอินใหม่ด้วยรหัสผ่านอันใหม่ก็ได้เนาะ อย่างเงี้ยปลอดภัยติ๊กไปเลยนะครับ กดดำเนินการต่อ ก็จะเข้ามาในบัญชี Facebook แล้ว โอ้โห ง่ายไหม แค่นี้เอง เพราะฉะนั้นใครลืมรหัสผ่านมีวิธีกู้แบบนี้ง่ายๆนะครับ อย่าลืมนะ โฟกัสไปที่อีเมล อย่าไปใช้ เอส เอ็ม เอส มือถือนะครับ เพียงแค่นี้นะครับ ทุกคนก็จะสามารถกู้รหัสผ่านได้ง่ายๆใน สาม นาที สาม นาทีคือ หนึ่ง วิธีการเนาะ อัปเดตปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ทำไมต้องอัปเดตทุกปี เพราะว่า Facebook เปลี่ยนเมนูบ่อยมาก บางทีพี่อาร์ตทำไปแล้ว หลายๆคนกลับมาดู เฮ้ย มันงง มันไม่ตรงนี่หว่า แบบเนี้ยชัวร์สุด เดี๋ยวจะคอยอัปเดตให้นะครับ ตอนนี้ช่องพูดจาภาษานะครับ มีปุ่ม Super Thanks แล้วที่เป็นรูปหัวใจที่อยู่ด้านล่างนะครับ ใครอยากสนับสนุนช่องนะครับ จิ้มที่ปุ่มนั้นได้เลยนะครับ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับ แล้วเจอกัน บ๊ายบาย